Air2S นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า gimbal stuck นะครับทำงานผิดปกตินะครับ จากสังเกตนะครับ แกนยอไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบและแก้ไขกันนะครับ gimbal ล้มเลยนะครับ โอเคครับ test กล้องนะครับ test บิน Air2S ครับผม ครับวันนี้ ลูกค้ามา test ถึงหน้าร้านครับ ม้าลายนี้พี่ต้องไปปิดตัวนั้นครับ
ครับ ไม่เป็นไรผมชอบเอาไว้เตือน
อ๋อ
ครับ
ม้าลายตัวนี้นะ
ใช่ครับเอาไว้เตือนว่าแสงมัน over อะไรครับ
โอเคครับ
ครับ
gimbal ได้ปกตินะครับ
gimbal เดี๋ยวลอง ปกติครับตอนแรกก้มเงยเนี้ยไม่
ไม่ได้นะครับ
นี่เลยนี่โอเคเลย
แบ็คซ้ายขวาดูครับได้ไหม กดใช่ เดี๋ยวนะอันนั้นมันพอย แล้วก็ลาก เดี๋ยวไม่ใช่พี่นั่น <laughs> กดหนึ่งที
โอเคให้ออกมาแล้วโอเคครับ
ทดสอบ Air2S นะครับ ก้มเงย gimbal ได้ปกตินะฮะ อันนี้ลูกค้ามา test ที่ร้านเลยนะครับหลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ขอลองก้มเงย gimbal หน่อยนะครับ
ก้มเงยครับ
ปรับ center ครับ พี่ไม่ได้ตั้งไว้
อ๋อมันล็อกอันนี้อยู่ครับมันล็อกไม่ได้นี่อยู่
อ๋อครับ ก้มเงย gimbal ได้ปกตินะครับโอเค ครับผม